ปลาแดกนิดนึง ขวดนี้นะคะเป็นขวดทดลองนะคะยังไม่มีฉลากใส่ตำโดยเฉพาะนะคะสูตรนี้ ที่พี่น้องแฟนเพลงเรียกร้องมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ยังไม่รู้ว่ามันจะนัวส่ำใดนะคะ หลายๆคนกะมักใส่ตอนนะคะต้องเอาตอนปลาแดกพร้อม อันนี้เป็นปลาสร้อยของเรานะคะ เราก็จะใส่ลงไป ผู้ใดมักสีก็ใส่หลายๆนะคะ
โซ่ตอนมัน มาตอนประเดี๋ยวห้องน้ำบ่
งามค่ะสวยค่ะไม่มีหัวนะคะตัดแล้วเรียบร้อยน้องกิ๊กต้องมามุมนี้ลูก เนี่ยกิ๊กต้องมามุมนี้ อันนี้เป็นตอนปลาสร้อยนะคะตัดหัวเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำก็ต้มสุกแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนอันนี้ผู้ใดมักหลายใส่หลายนะคะ เดี๋ยวถ้าพ่อเขาจะใส่เพิ่มอีกทีนึงนะคะ ใส่ปลานิดนึงเนาะ ปกติสูตรเดิมนี้เราใช้ตำใช้แกงใช้อะไรก็ได้ตัวนี้เป็นสูตรธรรมชาติตัวนี้จะเป็นสูตรแบบตำอย่างเดียวนะคะตำยังก็ได้ที่เป็นตำ ใช้ตำนะคะ ตำเครื่องอีกรอบนึงค่ะ ตำเครื่องให้เข้ากัน ตอนปลาร้าต้องแบบ ดูนะคะตอนนี้เครื่องเราจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่มะละกอเลย หมดไหมเนี่ย หมดเลยเนาะไม่พอเราค่อยเพิ่มปลาแดกเอา ตอนนี้ยังไม่รู้ใจว่า เขาสิใส่ปริมาณซ้ำใดนะคะ เพราะว่าเพิ่งตำมาแรกนะคะ ปลาแดกเพิ่ง แล้วนะคะอันนี้เป็นสูตรใช้ตำ
ทาอยู่ ทาอยู่ว่าแม่ค้าตำหุ่งยั่ว <laughs> ไม่แม่ค้าเก่า
อุ้ยหอมมาก ทุกคน ดูสิ ยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย ตอนปลาแดกไม่เห็นเลยอะหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวต้องชิมแล้ว มันเลิศมากเลยอะกินเดียว แบบรอบเดียวจบเลยชิมดูนัวไหม เพราะว่าเอาแต่ปากแม่ไม่ได้ต้องเอาปากหลายๆคน
อืม
ได้ไหมเยี่ยมเลยว้า
เลยครับ
รอบเดียวผ่านเลยทุกคน ทีนี้แม่จะเทให้ดูนะคะ เอาถาดเก้านี่แหละเดี๋ยว ได้ สมัคร มันเป็นการสมัคร อ่ะฝากด้วย นี่นะคะโอ้ยอะโอ้ยอะ ทุกคน เนี่ย เห็นตอนปลาแดกแล้วอ่ะ ขอช้อนมาโซยหน่อย อุ้ยบ่ได้ยอดกระถินเป็นบอ เอา อันนี้ ตอนปลาร้าที่เราใส่ลงไปนะคะมันก็จะแบบ ดูเวอร์มาก ควรจะลอง ทำไมมันแซ่บแบบนี้อ่ะ ยังไม่เผ็ดเลย จนไปอยาก ดูเนื้อปลาร้าเรา แล้วทำไมฉีกปลาร้าไม่เป็นอ่ะ นี่ เนื้อปลาสร้อยนะคะแดง หอมมาก ทุกคน ปลาร้าอะไรจะหอมขนาดนี้ เขาใส่แบบหลายตัวต้องใส่เบิด
โอ้ยกลืนน้ำลายไหล
ไล่
อยากกินด้วยอยากกินด้วย
มือกลอง มือกลองทำไมแตกแล้ว
อยากกินด้วย กลมกล่อมมากเลย แม่ก็ตำบักหุ่งแซ่บอ่ะ ดีใจ สูตรไม่ได้เลยอ่ะ สูตรตำบักหุ่งค่ะพี่น้องคะ อันนี้ตำบักแตงตำบักทั่วตำบักหุ่งตำยังก็ได้ตำบักนุ่มบักขาม ตำบักม่วง ได้หมดเลยอุ้ยใส่บักพริกหลายก็บ่เผ็ด บักพริกก็บ่เผ็ดอีก
ไม่กิน
ตายผู้จัดการเป็นน้ำลายแตก เขาจะบาปปะเนี่ย นะ มันแบบ
คุณน่ะตอน
มันตักมาห้อมอีก
โอ้ยมันฉีกได้ไหนอีกอะ คุณน่ะบู๊มันแต่ตอนของนั้น
เอาโทรศัพท์ออกแหน่
หายกัน มุมไปมุมมัน
อยากจะทายประเดี๋ยวได้ยังนี่
อุ้ยเสียงอะไรแปลกๆ
ไผมาเปิดเพลงแถวนี้ขี้ประสาน
นักร้องคีย์ประสาน
เสียงทรมานใจ
อยากบอกทุกคนว่า มันแซ่บมาก สูตรนี้ ใช้ตำ สูตรนี้
ใช้ทา
ไม่ใช่ สูตรนี้ใช้แกงใช้อ่อมใช้อะไรได้ตะพื้ตะพือเป็นแบบบ้านๆนะคะ สูตรนี้นะคะ แต่สูตรนี้เป็นตอนตอนเป็นตอนตอนน้ำนี่สุกแล้วบ่ต้องห่วง เนี่ยอย่างตัวนี้มันโอ้ยตัวนี้ทำไมมัน
อู้ยตอนแบบใหญ่
เนี่ย ปลาร้าตอนเรา ตัดหัวเรียบร้อยทำความสะอาดอย่างดีนะฮะ ตำแจ่วก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้เอาไปมกเอาไปนี่ก็ได้นะฮะแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ที่เฮ็ดกิน สะอาดแซ่บชัวร์อันนี้กินได้ทุกหยดอยู่ในกระปุกนี้น้ำมันสุกแล้ว พ่อบ้านแม่เฮือน อย่าลืมกันแล้วกันสุกสะอาดแซ่บชัวร์น้ำปลาร้าตามหมอลำดอกรักแซ่บเลย คอนเฟิร์ม